เอาละครับตอนนี้ผมก็พาบุกมาถึงโรงงานนะครับอาหารเสริมของผมนั่นเองซึ่งที่นี่เนี่ยผมจะดูแลขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ เอามาเลยครับในส่วนนี้ก็จะเตรียมเข้าโรงงานนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปในตัวโรงงานเนี่ยก็จะต้องพูดถึงเรื่องของความสะอาดแล้วก็มาตรฐานโรงงานก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนชุดแล้วก็มีเรื่องของอนามัยนะครับตามมาเลย อ่ะนี่ <laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดี
น้องเจลนะครับไอ้ก็จะมาต้อนรับเราเลยเปลี่ยนชุดใช่ไหม
เป็นชุดค่ะ
เอาใส่ให้เลยอ่ะ
อันนี้หมวก
อาหมวกก่อน อันนี้ต้องปิดหมดนะครับเพราะข้างในค่อนข้าง
ใช่โอเค
เป็น เขาเรียกนะเป็นระบบปิดหมดเลย ชัดไหม
<laughs> อืม
เอาให้ถูกด้านนะอายเขานะ
ถูกสิ พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเชิญเลยครับเข้ามาที่โรงงานของเราเลย เจลล้างมือเลย ส่วนแรกก็จะเป็นห้องที่บรรจุยาเข้าไปแต่ก็จะมีห้องเก็บอันนี้ก็จะเป็นพวกวัตถุดิบพวกสารสกัดต่างๆจริงๆแล้วจะมาจากห้องแลบอีกที่หนึ่งเพราะว่าที่นู่นเนี่ยจะเป็นระบบปิดมากกว่านี้นะครับแล้วก็ปลอดเชื้อแบบสุดๆไปเลยแต่อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการผลิตซึ่ง สารสกัดเนี่ยก็จะอยู่ในถังแบบนี้แล้วนะครับ
จะอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม
แล้วก็เราก็จะเอามาบรรจุใส่เม็ดกันที่ตรงนี้มี2ส่วนก็คือส่วนแรกจะเป็นใส่ด้วยมือ
ค่ะ
อีกส่วนเนี่ยใส่ด้วยเครื่องเพราะว่าบางทีการผลิตเนี่ยไม่ทันเพราะฉะนั้นจะต้องมี2ตัวนี้ช่วยกันเดี๋ยวมาดูห้องนี้ครับหลังจากที่ได้
ค่ะ
วัตถุดิบเป็นผงมาแล้วก็มาใส่กันตรงนี้เลยก็จะบรรจุอย่างนี้แล้วก็อัดให้แน่นเข้าไป โอเค อันนี้ก็เป็นช่วงบรรจุเข้าไปนะครับ คือข้างล่างก็จะมีแคปซูลอยู่ฝั่งหนึ่งอันนี้ก็มีอีกฝั่ง แล้วใส่เข้าไปปุ๊บปิด กดนี่เลย ครับอันนี้เป็นส่วนบรรจุด้วยมือนะครับอันนี้จะเป็น automatic นะมาดูกันเลยเป็นเครื่องมืออันนี้เป็นตัวเขาเรียกนะผสมก็คือจะทำให้ตัวผงเนี่ยมันเข้ากันแล้วเดี๋ยวพอมันเข้ากันแล้วเนี่ย ก็จะมาในส่วนวันนี้เราไม่ได้ run ในตัวนี้นะ วันนี้ตัว automatic ไม่ได้ run นะครับใช้มืออย่างเดียว
เพราะว่าหลังจากที่ตรงนู้นก็มาทำความสะอาด
ใช่เราจะเอามาทำความสะอาดด้วยเครื่องนี้อันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ทำให้ผงที่มันอยู่
นอกแคปซูล
รอบๆตัวแคปซูลเนี่ยหมดไปก็คือเหมือนเม็ดมันก็จะสะอาดเนาะอันนี้นะครับก็จะ ใส่ให้มันเข้าไปในตัวแบบเนี่ย
หล่อน
<laughs> นี่ ออกมาแบบนี้เลย แล้วจริงๆแล้วก่อนที่จะไปบรรจุใส่กล่องนะครับหรือแม้กระทั่งใส่ฟอยล์เนี่ยเราจะมีการสุ่มตรวจ10 เม็ดทุก1 ชั่วโมงเพื่อดูเรื่องของความชื้นแล้วก็น้ำหนักนะครับ อันนี้คือตัวกล่องเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานในเรื่องของวันที่ผลิตวันหมดอายุก็จะมาปริ้นที่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือโรงงานผลิตอาหารเสริมของเรานั่นเองนะครับที่ผมเนี่ยเน้นย้ำเลยไม่ว่าจะเป็นคุณภาพมาตรฐานความสะอาดนะครับเพื่อให้เอาไปถึงมือผู้หญิงทุกคนอย่างปลอดภัยครับ
ค่ะก็ขอให้ผู้หญิงทุกคนนะคะดีจากสุขภาพที่ดีจากภายในและสู่ภายนอกนะคะ
มีความสุขมากๆนะนี่แหละเต็มที่จริงจังโอเคครับ
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวไว้ใจถ้างั้นก็ไว้ใจกันเลยเพราะว่าที่บ้านคุณแม่พี่สาว
โอ้ ครับ ลองหมดเลย
คนรอบข้างแฟนเฟิร์นเขาผ่านมาหมดแล้วก็มาถึงเราได้
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
089-071-8889 094-435-0404